<coughs> ร่มเย็นดี ทดสอบ ทดสอบครับ เสียงออกบ่น้อ บ่ได้ไมโครโฟนมา ไม่ได้เอาไมโครโฟนมา สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ ได้ยินเสียงบ่น้อ บ่ได้เอาไมโครโฟนมานะครับ บ่ได้เอาหูฟังมา พอดี สวัสดีครับหนุ่มหน้ามน ได้ยินไหมพี่ ไม่ได้เอาหูฟังมา ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ชัดเจน อ๋อ บ่ได้เอาหูฟังมานะครับ พอดีมา ชัดเจนครับ ว่าซั่น ครับ สวัสดีครับหนุ่มหน้ามน สวัสดี สบายดีเนาะ นะครับ พอดีมาเขื่องใน มาเขื่องในครับ มาเขื่องในแล้วก็ขากลับแวะร้านกาแฟนะครับ อ๋อ ลืมตั้ง ลืมตั้ง ไม่ได้ตั้งค่า ไม่ได้ตั้งค่า ไม่ได้ตั้งค่าเปิดสร้างรายได้นะครับ พี่เอียด สวัสดีครับ พี่เอียด สวัสดีครับ พี่เอียด สวัสดีครับ ผมไม่ได้ตั้งค่านะครับ ผมรีบเปิดนะครับ รีบเปิดให้เพื่อนๆ ดูนะครับ ไม่ได้เปิดตั้งค่านะครับ ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ถือโอกาสทักทายนะครับ ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับ นะครับ ผมไม่ได้เปิดนะครับ ผมรีบนะครับ แสนไห อ๋อ ใช่ ใช่ พี่เอียด นี่ไง พี่เอียด กระป๋อม สวัสดีครับ กระป๋อม นะครับ เดี๋ยวจะกลับด้านให้ดู แสนไหคาเฟ่ครับ ร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ บรรยากาศร่มรื่นครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ คิดฮอดทุกคนนะครับ เด้อพี่น้องนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดหลายนานแล้วนะครับ อ๋อ กาแฟมาแล้ว สั่งกาแฟ พอดีไปงาน ไปขอสาว ไปขอสาวให้น้องชาย ช่องผมสร้างรายได้ สร้างรายจ่ายครับ เลยบ่ได้เปิดสร้างรายได้ ก็ยินดีครับ ยินดีนะครับ ได้มาทักทายเนาะ มาทักทาย ออกมาแล้ว มาแล้ว กาแฟมาแล้ว กาแฟมาแล้ว มา ฮะ
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวจะมาแล้ว มาแล้ว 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 ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว สั่งมาแล้ว พี่เอียดเคยมาบ่ พี่เอียด พี่เอียดมาบ่อยไหมครับ มานั่งอยู่ใน บ่ได้เอาขาตั้งมาพี่น้อง มานั่งอยู่ในไอ้ซุ้มเนี่ยครับ บ่ได้เอาขาตั้งมา เอ้ย มานั่ง ใกล้บ้านพี่เอียด เอ้า แถวหนองขอนเนี่ย ไปบ่อยจ้า แสนไห บ้านเอียดอยู่นี่เนาะ หนองขอนนี่เนาะ บ้าน กินน้ำเนี่ยครับ เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่ง ได้เลย ได้เลย สั่งให้ โอ้ แซ่บแซ่บ อันนี้กินนม กินนม วันนี้ไม่ได้กินกาแฟ กินนม ไปบ่อยจ้า แสนไห แม่นพี่เอียด ผมบ่เคยมากันครับพี่เอียด มื้อนี้ไปเขื่องในครับ ไปขอสาวนะครับ ไปขอสาว ไปขอสาวให้น้องชายนะครับ อยู่ทางค้อทองพุ้นล่ะ เขื่องในนะครับ ขากลับ นมผมกินยามแลงครับพี่เฉลิม ซั่น โอ้ ว่ากินนมเย็นบ่ นมเย็นเด้นี่ กินยามมื้อแลง ซอยปอแซบ้านพี่ อ๋อครับพี่เอียด พอดีมากับญาติ มารถน้องชายนะ มาอยู่สี่ห้าคันนี่แหละ มาด้วยกันนะครับ ขากลับก็เลยแวะกินกาแฟกัน กินแล้วก็นอนครับ โอ้ สิมีแฮงเนาะ กินแล้วก็นอน นมเค็มครับ มักขนาดว่าซั่น ยามมื้อแลงยังเค็มอยู่บ่ ระวังนมหมดอายุเบาใจ เออ มันสิมี อย. อยู่ตัวครับ ต้องดูว่านมมี อย. ไหม โอ้ บรรยากาศเขาร่มรื่นดีครับพี่เอียด ร้านนี้ไม่เคยมานะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมาก ผมไปเดินดูแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเดินดูไห แสนไหจริงๆ ไหเล็กไหใหญ่มีหมดครับ เห็นแล้วทึ่งเลยครับ เดี๋ยวไปเดินดูดีกว่าเนาะ นั่งตรงนี้ไม่ได้ บ่ได้เจอหน้ากันโดนเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ลงคลิปก็ไม่ค่อยเห็นหน้ากันนะครับ บ่หมดง่ายครับ ละเอียด เข้มๆ บ่บูดง่าย อ้อ นี่ครับ ของแท้ครับพี่เอียด แสนไหครับ มีทั้งไหขนาดหลายขนาดครับ อยากได้ไห พี่น้องเพิ่นมานั่งอยู่ไอ้ซุ้มดอกเห็ดนี่ครับ ซุ้มดอกเห็ดใหญ่ มีช้างด้านหน้า พี่เอียดว่ายังบ่ได้ไปครับ มาเบิ่งไหก่อน ออนซอนไห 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 โอ้ย มีแต่อัน พู้นล่ะ ไหหลายบ่บ้านหนุ่มหน้ามน กลับบ้านเรารักรออยู่ โอ้ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ มีน้ำตกด้วย น้ำตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับ กลับบ้านเรารักรออยู่ สวัสดีครับแม่เอียด สวัสดีครับ ผู้ใดน้อกลับบ้านเรารักรออยู่นี่ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่บ่น้อครับนี่ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับบ้านเรารักรออยู่นี่ เปลี่ยนชื่อใหม่บ่ครับ เปลี่ยนชื่อช่องบ่น้อ กลับบ้านเรารักรออยู่ สวัสดีครับ ว่าซั่น แอดมินหนุ่มหน้ามน ขอบคุณหนุ่มหน้ามนมาก วันนี้หยุดงานหรือเปล่า จินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้เด้อ อุดดี้ อุดดี้ สวัสดีครับ อุดดี้ เดี๋ยวเรากลับบ้านเรา สวัสดีจ้า อุดดี้ สวัสดีครับ อุดดี้ สวัสดีน้อง อ๋อ เห็นอุดดี้ไปรีวิวร้านกาแฟบ่อย ก็เลยแวะร้านกาแฟท่าแสนไหนะครับ น้องอุ้ยจ้า อ๋อ น้องอุ้ย น้องอุ้ย นี่ อุดดี้ถ้าผ่านมาอุบลนะ พี่ใจสวัสดีครับ จากอุดดี้ แม่เอียดสวัสดีครับ จากอุดดี้เนาะ พี่อุดดี้จากกะปอมเนาะ กะปอมนิว ตอนนี้อ่านข่าวแล้ว ถ้าผ่านมาอุบลนะ มาท่าแสนไหคาเฟ่ ข้างๆบ้านพี่เอียด แต่พี่เหลิมก็ยังไม่ได้ไปบ้านพี่เอียดนะ ผ่านมา เดี๋ยวแม่รถส่วนตัวมาวันนี้ ร่มรื่นมากเลยร้านนี้ อุดดี้น่าจะชอบ อุดดี้กับอุ้ยน่าจะชอบนะ ผมกลับมาเล่นชัยภูมิครับ อ้าวเหรอ อ่ะ มีเอาหมากขามหวานไปขายครับ อ๋อ มาเอาหมากขามหวาน ครับ ดูไห ให้หนุ่มหน้ามนดูไหนะ หนุ่มหน้ามนชอบไห ไหเยอะจ้า หลายขนาด ใช่ครับพี่เอียด เดี๋ยวไปดูช้างหน่อย คลิปนี้คลิปพบปะกันนะครับพี่น้อง พบปะพี่ๆน้องๆ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ คิดฮอดพี่ฮอดน้องนะครับ คิดฮอดทุกคนนะครับ นะครับ คิดฮอดทุกคนดีๆ นะครับ คิดฮอดมิตรภาพเก่าๆ นะครับ มักแต่ไหใหญ่ๆ ครับ เออ ไหเยอะหลายขนาดจ้ะ ครับ บ่ได้เปิดสากใดๆ บ่ได้เปิดหยังครับ คิดอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ขึ้นเลยนะครับพี่น้อง ตามที่ใจต้องการเลยครับ นะครับ บ่มี นี่ก่อนเข้าร้านเพิ่นก็วัดอุณหภูมิ มีเจลนำนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งช้างใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จบคลิปแล้ว แล้วก็ลงแล้วครับ อันนี้ในร้านเพิ่นนะครับ พาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีค่ะ อุดดี้ถ้ามาก็นี่ครับ มันอยู่ริมถนนไอ้แจ้งสนิทนะครับ ทางไปเขื่องในนะครับ นะครับ แถวตำบลหนองขอนเนี่ย บ้านท่า บ้านเนี่ย บ้านแสนไหคาเฟ่นี่ครับ ถ้าผ่านมาก็แวะมาเลยครับ มีช้างด้วย มีช้าง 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 ช้างใหญ่ ช้างใหญ่ ช้างบ้านผมครับ ช้างบ้านผมมีแต่ช้างน้อย ช้าง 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 นั่นบ่ น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า บ่ นี่ไง ช้างใหญ่ ช้างใหญ่ เดินมาดูแล้วเนี่ย บ้านใครมีช้างน้อย มาดูช้างใหญ่เลย อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้นะครับ ครับ ใหญ่มาก ใหญ่มาก สองตัว สองตัว ไม่ โอ้โห ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้คือถนนแจ้งสนิทนะครับ ไปทางนี้คือไปเมืองอุบลนะครับ แต่ไปทางนี้ก็คือไปอำเภอเขื่องในนะครับ จังหวัดอุบลเหมือนกันนะครับ ไปทางสารคามก็ได้ครับ เส้นนี้ครับ สวัสดีจ้าน้องช้างใหญ่นะ รถวิ่งกันครับ เหมือนจะได้ยินเสียงห่านร้องว่ะ เหมือนว่าได้ยินเสียงห่านร้องครับ โอ้ นี่ไง บ้านแสนไห โอ้ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ ดูนะครับ บ้านแสนไหคาเฟ่ครับ เฮ้อ เฮ้อ เสียงหยังฮ้อง เป็ดใหญ่หรือห่านเนาะเนี่ย พี่ใจ 55 ตัวผู้จะมีหำครับ โอ้ มัน เผื่อมันตอด อยากให้วูดดี้มาดูนะครับเนี่ย วูดดี้กับอุ้ยชอบร้านกาแฟ ลองดูมุมนี้หน่อย ปึ๊บ โอ้ อันนี้ทางเดินอะไรเนี่ย มีทางเดินไม้ไผ่ด้วยครับพี่น้อง ยุบยับยุบยับอยู่ห่างยาง ยุบยับยุบยับอยู่ทางย่างเนี่ย โอ้ ย่างบึ๊บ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 ครับพี่น้อง โอ้ พุ้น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  พาพี่น้องไปเบิ่ง ถือโอกาสอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันได้มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ มีสระน้ำ ทางไม้ไผ่ ปาด ไห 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 ปาด ไหเรียงกันนี่พี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง โอ้ย พี่ของแท้ พี่หยัดว่าไหเยอะจริงๆ ด้วยนี่ โอ้โห เบาใจ เบาใจ เมาไหเนี่ยนี่ โอ้ย ไห โทษ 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 ไหใหญ่ ไหใหญ่ โอ้ย สะออนไหว่าซั่น โอ้ย มึงที่เหรอครับ เรียงกันอยู่ ปัด ปัดโทษ ปัดโทษ นี่ ป้าย บ้านแสนไหคาเฟ่นะครับ โอ้ย เรียงกันเป็นแถวยาวไปเลยครับ สามชั้นนะครับ แสนไหดีๆ ครับ อุดดี้ พี่เหลิมเดินมาคนเดียวนั้นเนี่ย ญาติๆ นั่งกินอยู่ นู่นทางเดิน ถ้าอุดดี้ โอ้ อุดดี้เอาใช้รถเข็นผ่านไปได้เลยเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งเป็ดใหญ่วะ ไปเบิ่งเป็ดใหญ่จะเข้าเนาะ คลิปนี้ลงทุนนะครับ พาเพื่อนๆ ชมนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทนะครับ ไม่มีค่าโฆษณานะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดสร้างรายได้ มีแต่รายจ่ายครับวันนี้ โอ้ พูด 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 พูดอีหยังเนี่ย เป็ดใหญ่หรือว่าห่านเนี่ยพี่น้อง มีทั้งเป็ดทั้งไห โอ้ ฮ้องได้ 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 อย่าเอามือไปจกไหเด้อ ระวังแมงป่องว่าซั่น พี่หยัดว่า <laughs> โอ้ มีห่าน มีห่าน ห่านหรือเป็ดใหญ่ก็แล้วแต่สิเอิ้นครับพี่น้อง โอ้ ฮะ หลวงคอห่านมาเนี่ย ดูหน่อย ดูหน่อย ครับเพื่อนๆ สิไปจกไหอยู่บ่ นู่นนามอน ไปจกไหไหม ฮ่าฮ่า ผมนึกว่าไหจะกัดเอาว่าซั่น <laughs> ไหไม่ห่านนะ ห่านจะ ห่านกัดเด้อ โอ้ อันนี้บ่ฮู้ว่าหน่วยบักอีหยังครับพี่น้อง สร้างมาต่อ ครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดี น้องห่าน น้องห่านนะฮะ นี่ลงทุนมากนะครับ ลงทุนเดินมาใกล้ๆ มีคนอยากดูไหใกล้ๆ นะครับ ไหเมืองอุบลนะครับ โอ้ ไหใหญ่ครับพี่น้อง สวัสดีจ้าน้องหานนะครับ ไหนี่น่าจะอายุยาวนานนะครับ อันนี้ไหแตกปากบิ่นแล้วครับตัวเนี้ย โอ้ คลิปนี้ให้ดู ดูนี่ครับ โอ้ โอ้ ไห โอ้ ไห ไหของแท้ ไหขึ้นรถไฟ อันนี้ไหบ่ได้ไปไสครับ ไหจอดซื่อๆ ครับ ไหเรียงกันไว้ พี่เฉลิมมีหมากพร้าวบ่ครับ อยากได้แต่หมากพร้าวครับ โอ้ นี่เด้ต้นมันนี่ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว แต่ว่าหน่วยมันเบิดล่ะ คนเอาไปกินเบิดล่ะ บักพร้าวมีนะครับ แต่ว่าหน่วยบ่มีแล้ว ไป เดินกลับครับ ไปจบคลิปที่หน้าร้านเลยดีกว่าเนาะ ใกล้ละ อีก 4 นาทีพอดี เอา ไปจบคลิปที่หน้าร้าน เอา นี่ครับ โอ้ ถ้าอุดดี้มา อุ้ยกันมาเนี่ย เลื่อนได้สบายเลย ฟุตตี้ ฟุตดี้ โอ้ อุดดี้เนาะ โอ้ นู่นนู่นนู่น มีคนนั่งอยู่ใต้ต้นยางเลยนะ นู่น สูงๆ นู่นก็มี โอ้ พุ้น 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 ไปนั่งอยู่เทิงก็มีครับพี่น้อง พุ้นเขาเฮ็ดฮ้านขึ้นไป ส่องเบิ่งนะครับ ในไหมีเหล้าบ่ ให้เหล้าโทรบ่ครับ ถ้ามีเหล้าโทรมันสิโทรศัพท์เด้ มันสิโทรไปบอก โอ้ ครับผม ส่องเบิ่งนะครับว่าซั่น ครับ สุดท้ายก็มาจบที่น้องช้างนะครับ พี่ช้างนะครับ มาจบที่นะครับ ก็คงแค่นี้นะครับพี่น้องนะครับ ถ่ายผู้สาวครับบัดนี้ ฮะ ผู้สาวทางไหนเนาะ โอ้ย ผู้สาวในร้านบ่กล้าไปถ่ายหรอกนะครับ ส่องเบิ่งซื่อๆ เด้อ ห้ามจกไหบ่าวใจว่า จกบ่บ่าวใจ จก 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 จกแน่นี่ จกแน่นี่ บ่าวใจ ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง เห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่ นี่ นี่ เห็นหยังบ่ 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 เอาขนาดไหน เอาไหใหญ่หรือไหน้อย พุ้น ไห ไห เออ อุ้ย เว้าเรื่องผู้สาวมาพอดีเลยพี่น้อง โอ้ ผู้สาวมาพอดีเลย เว้าเรื่องผู้สาวย่างมาพอดีเลย ย่างมาพอดีเนี่ย โอ้ ย่างหนีแล้ว บ่าวใจเขาย่างหนีแล้ว มาแล้ว มาแล้ว บ่าวใจ เห็นแล้ว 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 เห็นบ่ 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 เห็นแล้วบ่ บ่าวใจ มาแล้ว มาแล้ว บ่าวใจ เห็นหรือยัง มาแล้ว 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 โอ้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับเด้อ เห็นอยู่บ่บ่าวใจ เห็นแล้วเนาะ ก่อนลงครับ ก่อนลง บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่แวะมาเยี่ยมครับ ว่างๆ ผ่านมาก็มีมานะครับ ท่าแสนไห ผู้สาวมีไหบ่ สันมาสร้างว่าเถอะ ขอบไปแล้วนะครับ อีอี ครับ ขอบคุณแอดมินครับ ขอบคุณแอดมินหนุ่มหน้ามนครับ ขอบคุณพี่เอียด ขอบคุณวุฒิ ขอบคุณใครบ้างล่ะ เยอะแยะเลย มาวันนี้มากันเพียบเลยนะครับ พี่เอียด หนุ่มหน้ามน น้องอุ้ย แล้วก็กลับบ้านเรารักรออยู่เนาะ กระปอม ครับ ใครอีก โอ้ เยอะแยะเลยนะครับ มาวันนี้มาเป็นล้านคนนะครับ ขอบคุณด้วยครับพี่น้องนะครับ เอาไว้กันโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะมา ถ้ามีโอกาสไลฟ์สดใหม่นะครับ ครับ ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆ เอาไว้เจอกันใหม่ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากพี่โคนะครับ ปลอดภัยจากพี่โคนะครับ นะครับ ก็ให้มีความสุข มีรายได้เข้ามาเยอะๆ นะครับ สร้างรายได้เยอะๆ ลดรายจ่ายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตไปทาน ไปรวมๆ ญาติก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 ขอบคุณทุกคนนะครับ ลงจั่งใดน้อนี่ ลงจั่งใดน้อ บ่ได้ไลฟ์สดโดน ลงบ่เป็นมื้อนี้ กดจั่งใดล่ะ